สวัสดีครับ จากสกุลชัยลูกหมากเป็นการรับซ่อมช่วงล่างนอกสถานที่ครับ เปลี่ยนแกนเพลาโบกี้นะครับ
เอาเผาให้หน่อยเผาน็อต ไปล้างเผาให้หน่อย
เอาน็อตตูด แล้วตอนนี้มาเปลี่ยนแกนนะครับ แกนหักเนาะ เที่ยวก่อนเพิ่งจะเปลี่ยน ตุ๊กตาแหนบไปนะครับสองข้าง หลวมเลยนะ แน่นในอย่างเดียว
ฮะ ฝั่งไอ้ที่เป็นน็อตนี้อยู่ฝั่งไหนวะผมจำไม่ได้
แกนเพลานะครับ แน่นข้างในอย่างเดียวเลยเนาะ แน่นแต่ด้านใน แน่นโอ้ก็แน่นอยู่นะ เมื่อกี้ช่างยิงก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่ด้านนอกมันจะหลวม นะครับ มันเป็นล็อกกี้ล็อกเล็กเนาะปกติเนี่ยรุ่นนี้มันจะใช้สลักล็อก ความที่มันใช้สลักล็อกเนี่ย ถ้า เราใช้สลักล็อกไป ข้างหน้ามันจะหลวมไวขึ้นนะครับ ถ้ามันหลวมอยู่แล้วนะ มันจะหลวมไวขึ้น แต่ถ้ามันไม่หลวมเนี่ย ช่างถ้าไม่หลวมมากจนเกินไปช่างแนะนำให้เป็น ใส่เป็นแกนเพลาแบบนี้นะครับ ที่มันมีน็อตตูดอยู่ด้านหลังนะครับ มันช่วยยืดอายุการทำงานได้นะครับ แต่ว่าถ้ามันหลวมเยอะๆเนี่ย ถึงขั้นหลวมถึงข้างในแล้ว ก็แนะนำให้เป็นสลักล็อก นะครับ เพราะอะไรเพราะว่าน็อตมันจะขาดน็อตตรงตูดเพลาเนี่ย มันชอบขาดถ้ามันหลวมถึงด้านในด้วยเนี่ย แต่ถ้าด้านในมันยังแน่นอยู่ แนะนำให้ใช้เป็นน็อตตูดเพลานะครับ ลองดูนะครับเพื่อนๆเผื่อ พี่ๆเพื่อนๆที่ทำกันเองเนาะ เกิดว่า มีโอกาสได้เปลี่ยนหรือว่าให้ช่างเปลี่ยนมาให้เนี่ย ลองดูลองปรึกษากับช่างทางอู่ต่างๆ ดูว่า มันหลวมแบบไหนนะครับ ถ้าเขาบอกว่าโอ๊ยตัวแท่นหลวมหลวมแบบไหน มันยืดอายุการทำงานยืดอายุการใช้งานได้นะครับสำหรับแกนเพลาเล็กเนาะ แกนใหญ่ก็เหมือนกันนะครับของ อีซูจัมโบ้เนี่ยอย่างพวก240 270แรงขึ้นไปนะถึง300กว่าแรงเนี่ยก็เหมือนกัน ถ้าใช้ลิ่มล็อกสลักเนี่ยที่มันเป็นบากล็อกมีน็อตขัดเนี่ย ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามันหลวมหน่อยๆ แต่ยัง มีความแน่นอยู่บ้างพอสมควรแนะนำให้เปลี่ยนเป็นเพลาน็อตไปเลยดีกว่า นะครับ แต่ถ้าเราเคยใช้ลิ่มสลักล็อกแล้วมันไม่มีปัญหาอะไรมันยังหัก สมมติว่าถ้ามันหักคออยู่เนี่ย ก็ใช้ลิ่มไปก่อนได้ไม่เป็นไรแต่ถ้ามันเริ่มใส่เข้าไปแล้วว่า ตัวแกนเนี่ยใส่แล้วหลวมดังต๊อกต๊อกต๊อกนะครับเดี๋ยวใส่ให้ดูนะว่ามันหลวมแบบไหนนะครับ ต้องซับหน่อยแต่ข้างในแน่นนะแต่ข้างหน้านี่ไม่ได้เรื่องเลย
โคตรเยอะเลยครับ ข้างในนั่นแต่ข้างหน้าโอ้โหดูครับเยอะเลยครับ
ซับให้เขานิด 2-3 แผ่นแล้ว ก็นี่แหละครับด้านหน้าหลวมค่อนข้างเยอะมาเลยทำให้มันเพลาหักง่ายครับ แต่ว่าด้วยความที่ข้างในแน่นเนี่ยมันไม่เป็นไรมันไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวก็ใส่เป็นเพลาน็อตเหมือนเดิมเนาะ ลักษณะเพลาน็อตก็คือนี่เดี๋ยวนี้ครับ นี่คือเพลาน็อตนะครับก็จะมีรูน็อตเนาะแต่ถ้าเป็นเพลาลิ่มมันก็จะเป็นบากสลัก แล้วก็สลักขัดเข้าไป นะครับถ้าเพื่อนๆเคยเห็นสลักคอม้าหรือเคยทำสลักคอมันจะเป็นลักษณะเดียวกันคือมีบากนะครับบากนี้ ขวางและขัดเวลายิ่งตีแน่นเนี่ย ตัวแกนมันจะยิ่งดึงแน่นขึ้นนะครับมันก็ขัดให้มันแน่นเข้ามา เนาะ ลักษณะก็เหมือนกับเราขันน็อตให้มันแน่นนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่ามันใช้เป็นเนื้อเหล็กกับเนื้อเหล็กสีและดันกลับเข้ามานะครับ ก็ประมาณนี้ โอเคก็เดี๋ยว ก็คงจะซับเหล็กเพลาซับเหล็กนะครับช่วยนิดนึงนะครับแล้วก็ประกอบกลับเข้าไปนะครับผม วันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับมีปัญหาก็โทรปรึกษาหรือโทรสอบถามได้ที่สกุลชัยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ